สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจิ๋วมาเดินเลาะชุมชนจ้ะพี่น้องจ้า ชุมชนเอลุนดาเนาะจ้ะ มื้อนี้ตรงกับวันอาทิตย์พี่น้องจ้า บรรยากาศดีดีเบิ่งแหน่มองจากมุมนี่ สวยเป็นตาหน่ายจ้ะ ชุมชนเพิ่นก็อาศัยอยู่นำริมน้ำริมทะเลจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า พู้นฝั่งพู้นก็สิเป็นเกาะที่ยายจิ๋วเคยขับรถไปเที่ยวล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาย่างเลาะ อ้อถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวจ้ะพี่น้องจ้า เห็นอากาศดีๆสิอยู่แต่ในห้องก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ บ่ออกมาเบิ่งมาเห็นบรรยากาศเพิ่นก็สิเสียดายจ้ะ งามเป็นตาหน่ายจ้ะพี่น้อง โอ้ย ทะเลก็เงียบสงบสะอาดดีดีทะเลเพิ่นจ้ะ มื้อนี้วันหยุดชิลๆจ้ะพี่น้องบ่เข้าป่าเข้าเขามื้อนี้ แต่ว่าก็ลงทะเลคือเก่าล่ะจ้ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าที่พักก็อยู่ติดทะเลจ้ะ บ่ได้ออกจากห้องก็อยู่บ่ได้จ้ะพี่น้อง บ่เป็นตาอยู่คนเคยออกเนาะ บางทีเราออกมาก็เห็นอิหยังสวยๆงามๆพี่น้องเอ้ย จะแม่นยายจิ๋วออนซอนจ้ะ ออนซอนบรรยากาศพู้นว่ะ บักหลาน้อยมาปั่นจักรยานเล่น พู้นมุมพู้นเพิ่นก็สิพากันออกมาตกปลาจ้ะมื้อนี้ อากาศดีคนตกปลาหลายจ้ะพี่น้อง ริมแม่น้ำนี่ แต่ว่ามื้อนี้ยายจิ๋วบ่ได้พากันมาตกปลาเด้อจ้ะ พากันมาย่างเลาะย่างออกกำลังกาย กินลมชมวิวไปล่ะจ้ะพี่น้อง ทางเส้นนี้ก็สิเป็นทางข้ามไปเกาะจ้ะ นี่สองฟากฝั่งนี่ก็สิเป็นน้ำทะเลทั้งนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง ทะเลก็ทะเลบ่ลึกดอก ทะเลมันล้ำเข้ามาในเขตพื้นดินพื้นที่พักที่อาศัยเขาเจ้าจ้ะ ตอนแรกว่าสิพากันพักอยู่ชุมชนเอลุนดานี่ฮอดวันที่สิบแปดพี่น้องจ๋า อดใจบ่ได้จ้ะ เห็นบรรยากาศดีบรรยากาศสวยเลาะบ่ทันเบิด พากันอยู่ต่อจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย เบิ่งฝูงปลาพี่น้องจ๋า พู้นเจ้าเห็นบ่พู้นดองแดงดองแดงอยู่พู้น น้ำก็ตื้นๆน้ำใสแนมเห็นตัวปลาพู้นจ้ะ แต่ว่าใส่เบ็ดมันก็บ่ค่อยติดดอกพี่น้องจ๋า ถ้าเป็นเอาอั่น เอาด่างมากางพู้นเนาะสิติดดีอยู่จ้ะ โอ้ย บรรยากาศ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนจ้ะ ยายจิ๋วก็พากันพักต่ออยู่นี่ฮอดวันที่สองกุมภาพันธ์พู้นล่ะจ้ะพี่น้อง จั่งสิพากันขึ้นฝั่ง ขึ้นไปอยู่เทิงประเทศกรีซพู้นล่ะ ตอนนี้ก็อั่นอยู่บนเกาะจ้ะ อยู่บนเกาะครีต สิกลับนอร์เวย์ช่วงนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดจ้ะพี่น้อง อากาศมันหนาวมันเย็นกว่าทางนี้ ทางนี้ยังมีแดดอากาศอุ่นอากาศดีจ้ะ ก็เลยพากันอยู่ต่อ โอ้ย พี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ น้ำทะเลลอดใต้สะพานนี่จ้ะ เป็นสะพานข้ามไปกันเกาะ งามงามจ้ะพี่น้อง น้ำใสดี ถ้าแม่นหน้าร้อนนี่คือสิเป็นตาโดดเล่นดีม่วนจ้ะ เบิ่งแหน่เบิ่งน้ำเพิ่นใสดีดี หน้าร้อนนี่คือสิบ่อึดคนลงเล่นน้ำจ้ะ เพราะว่าน้ำมันใสแล้วมันก็สะอาด แล้วก็บ่ลึกนำจ้ะ เล็กๆน้อยๆก็ลงเล่นได้ แต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวบ่มีคนลงเล่นน้ำดอกจ้ะ พู้นเพิ่นเรือออกตกปลาแล้วจ้ะ ชาวประมงเพิ่นพากันออกหาปลาแล้วจ้ะ วันหยุดวันพักผ่อนพวกยายจิ๋วก็ยาวยาวจ้ะพี่น้องสี่เดือนห้าเดือนพู้นละจ้ะ เพราะว่าทางนอร์เวย์เนี่ยมันเป็นหน้าหนาวช่วงหิมะลงก็บ่มีลูกค้าจ้ะพี่น้อง ข้ามมาฮอดฝั่งเกาะแล้วพี่น้องจ๋าพู้นน่ะบรรยากาศ เคยแต่ขับรถมามันก็บ่ได้เห็นลมชมวิวใกล้ชิดเนาะจ้ะ มื้อนี้เลยพากันย่างข้ามเกาะมาจ้ะพี่น้องโอ้ย พู้นน่ะ อยากลงมุมใดก็ลงอยากเข้าไปซอกใดก็เข้าไปเบิ่งพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่โอ้ยสีน้ำทะเลเพิ่นจ้ะ สีคราม เขียวมรกตพู้นล่ะจ้ะพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนความใสเพิ่น เที่ยวกรีกช่วงนี้ก็ค่าที่พักก็ถามว่าแพงบ่ ก็บ่ถือว่าถูกจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ถือว่าแพงจ้ะ รวมถึงค่าเช่ารถรวมค่าที่พักก็พอประมาณอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เอาละจ้ามื้อนี้ก็ยายจิ๋วก็เอาบรรยากาศสวยๆงามๆของท้องทะเลมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วจ้ะขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมมาติดตาม ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ละจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณสุผู้สุคนจ้า